ภาพก็ได้ตัดมาที่ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้นอนหลับอยู่บนกองฟาง แล้วเขาก็ได้ลืมตาตื่นและลุกขึ้นมาพร้อมกับเรียกชื่อของแม่นางหยีลัวเซียน เมื่อหยีลัวเซียงได้ยินเสียงของพระเอกที่ตื่นขึ้นมานางก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้พุ่งเข้าไปกอดพระเอกอย่างรุนแรง พร้อมกับพูดว่าดีจริง ๆ เลยที่เจ้าตื่นขึ้นมาข้าคิดว่าเจ้าจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้เอามือลูบไหล่ของนางพร้อมกับพูดว่าข้าไม่เป็นอะไรแล้วเจ้าช่วยพยุงข้าลุกขึ้นหน่อย แล้วพระเอกก็ได้ถามกับนางว่า แล้วตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกัน แม่นางหยีลัวเซียงก็ได้ตอบพระเอกไปว่า มีลุงที่ชื่อว่าอาต้ามาช่วยพวกเราเอาไว้ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้คิดในใจว่าอาต้าอย่างนั้นเหรอหรือว่าจะเป็นอาต้าคนนั้นกันแน่ ชายที่อยู่ด้านหลังของพระเอกก็ได้หันมาพูดว่า สวัสดีเจ้าตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอข้ามีชื่อว่าอาต้าหยีลัวเซียงก็ได้ชี้ไปที่อาต้าแล้วบอกกับพระเอกว่า ลุงคนนั้นแหละที่ช่วยพวกเราเอาไว้เขาชื่อว่าอาต้าอาต้าที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็รู้สึกไม่ชอบใจแล้วได้บอกกับนางว่า นี่น้องสาวข้าให้เจ้าเรียกเขาว่าพี่ชายยังไงล่ะ แต่นางนั้นก็ไม่ยอมและจะเรียกลุงอยู่อย่างนั้นต่อไป อาต้าก็รู้สึกหดหู่เป็นอย่างมาก แล้วได้พูดว่าหยีลัวเซียงนั้นเป็นคนที่ไม่น่ารักเอาซะเลย พระเอกที่ได้เห็นอาต้าก็ได้คิดในใจว่าเกิดใหม่อีกครั้งเขาก็ยังมาช่วยข้าเหมือนเดิมสินะ แล้วพระเอกก็ได้พูดขอบคุณอาต้าเป็นอย่างมาก อาต้าที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ตบไปที่พาหนะของเขาแล้วพูดว่า เจ้าไม่ต้องมาขอบคุณข้าหรอกขอบคุณเพื่อนของข้ามากกว่า เขาต่างหากที่พบพวกเจ้า ถ้าจะขอบคุณก็ให้ขอบคุณเขาซะเถอะ แล้วสิ่งที่อาต้าจะให้ขอบคุณนั่นก็คือเจ้าหมูใหญ่ตัวยักษ์ตัวนี้นี่เอง แล้วจากนั้นอาต้าก็ได้บอกกับพระเอกว่า นี่น้องชายเมืองของเจ้าถูกทำลายไปจนสมบูรณ์แล้วนะ แล้วเจ้ามีญาติอยู่ที่ไหนบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไปส่งเอง พระเอกก็ได้ตอบว่าไม่มีญาติที่ไหนเลย อาต้าที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับเกาหัวเลยซะทีเดียว ดังนั้นอาต้าจึงได้ชวนให้พวกพระเอกนั้นไปอยู่กับเขา แต่ว่าเขานั้นไม่ได้เก่งและมีความสามารถอะไรมากเลย แต่ว่าพอจะเลี้ยงดูและช่วยเหลือพวกพระเอกได้อยู่ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้คิดในใจว่าอาต้าเขานั้นไม่เคยเปลี่ยนเลย ซึ่งเขานั้นได้ช่วยพวกเราเยอะมาก แต่จะว่าไประบบของข้านั้นจะกลับมาใช้งานได้อีกอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าหากยีรูเซียงตามข้ามาข้าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วแม่นางยีรูเซียงก็ได้พูดว่า ถ้าพี่ชายชินยุนไปที่ไหนข้าก็จะตามไปด้วย พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แล้วทั้งสองก็ได้ลุกขึ้นมาขอบคุณอาต้าเป็นอย่างมาก ที่ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือ แต่พระเอกนั้นก็ได้ปฏิเสธที่จะไปกับเขา แล้วพวกพระเอกนั้นต้องการที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง อาต้าที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้บอกกับพระเอกว่างั้นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากพวกเจ้ามีปัญหาก็มาหาข้าได้ตลอดเวลาข้าพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกเจ้าอย่างสุดความสามารถ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แล้วเขาก็ได้พูดว่าพวกข้าต้องขอขอบคุณอาต้าจริงๆ ถ้าหากท่านมีปัญหาพวกข้าก็จะช่วยท่านอย่างสุดความสามารถเช่นกัน แล้วในระหว่างนั้นเองพระเอกก็รู้สึกหิวข้าวเป็นอย่างมาก อาต้าที่เห็นอย่างนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะทำอาหารให้กับพวกพระเอก พระเอกก็รู้สึกดีใจแล้วพูดว่าอาต้าคนนี้เขาเป็นคนดีมากๆเลย แต่ยีรัวเซียงนั้นมีเรื่องที่ต้องการพูดกับพระเอก แต่ต้องให้พระเอกนั้นสัญญากับนางซะก่อน พระเอกก็ได้ตกลงและสัญญากับนาง แล้วนางก็ได้บอกกับพระเอกว่าพี่ชินหยุนท่านอย่าทิ้งให้ข้าอยู่คนเดียวเลยนะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนข้าก็จะอยู่กับท่านด้วย พระเอกที่ได้ยินก็ถึงกับตกใจแล้วได้พูดว่าข้าจะไม่มีวันทิ้งเจ้าให้อยู่คนเดียวอย่างแน่นอนข้าขอสัญญาได้เลย แล้วเจ้าก็อย่าทิ้งข้าให้อยู่คนเดียวด้วยเช่นกัน ทั้งสองก็ได้ตกลงและสัญญาที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ในระหว่างนั้นโลกที่พระเอกอยู่นั้นก็ได้หยุดนิ่งไป และมีพระเอกเพียงคนเดียวที่สามารถขยับเขยื้อนได้ จากนั้นจู่ๆหน้าต่างของระบบก็ได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าของพระเอก จนทำให้เขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งระบบนั้นได้มอบภารกิจใหม่ให้กับพระเอก พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่า ระบบข้าขอร้องละครั้งหน้าถ้าจะมาก็แจ้งเตือนข้าก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ข้าคนนี้หัวใจวายตายก่อนก็ได้ แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้มองดูรอบๆ ก็ได้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหยุดนิ่งอย่างกับไม่มีชีวิตชีวาใดๆเลย และเขาก็ได้พูดว่าข้าไม่คิดเลยว่าระบบจะทรงพลังได้ถึงขนาดนี้ สามารถหยุดเวลาสิ่งต่างๆ รอบตัวข้าได้เลยอย่างนั้นเหรอถ้าหากมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ แล้วเราก็ พระเอกที่ได้เห็นแม่นางหยีลัวเซียงที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ เขาจึงได้คิดที่จะทำอะไรบางอย่างกับนาง แต่ว่าพระเอกนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรนางได้ เพราะว่ามันเป็นการป้องกันของระบบ จากนั้นระบบก็ได้แจ้งเตือนกับพระเอกว่า เนื่องจากการทำงานของระบบ host จะถูกจำกัดขอบเขตการเคลื่อนไหว เมื่อพระเอกได้รู้อย่างนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจหน่อยๆ แล้วก็ได้ถามหาภารกิจที่ระบบนั้นจะมอบให้ ซึ่งระบบได้มอบภารกิจให้กับพระเอกคือ ให้ค้นหาสมบัติในตำนานมหาสมุทรสีฟ้าคาม พระเอกที่ได้เห็นรายชื่อภารกิจก็ได้คิดในใจว่า มหาสมุทรสีฟ้าคามอย่างนั้นเหรอ มันคือสมบัติลับสุดยอดของโลก ซึ่งมันสามารถเพิ่มพลังและความแข็งแกร่งให้กับมนุษย์ได้ แต่ชาติที่แล้วข้าจำได้ว่ามีตระกูลใหญ่บางตระกูลค้นพบสมบัตินี้ ข้าคิดไม่ถึงเลยว่าภารกิจจากระบบจะให้ข้าค้นหาสิ่งนี้ แล้วระบบเจ้าสามารถบอกข้าได้หรือไม่ว่ามหาสมุทรสีครามนั้นอยู่ที่ไหน แต่ระบบก็ไม่สามารถบอกกับพระเอกได้ แล้วเขาก็ได้พูดว่า ระบบนี่เจ้าไม่คิดจะบอกรายละเอียดภารกิจให้แก่ข้าเลยอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าไม่มีจิตสำนึกบ้างเลยหรือไง เมื่อระบบได้ยินสิ่งที่พระเอกพูดแบบนั้น ระบบก็ได้บอกข้อมูลให้แก่พระเอกในทันที หลังจากที่พระเอกได้รู้ข้อมูลจากระบบก็ได้พูดว่า นี่มันก็แค่ตำนานเรื่องเล่าไม่ใช่หรือไง ข้าไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์กับข้าเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเจ้าสามารถบอกได้ไหมว่าตำแหน่งที่ตั้งอยู่ที่ไหนกัน แล้วระบบก็ได้แสดงแผนที่ให้แก่พระเอกดู เมื่อพระเอกได้เห็นแผนที่ก็ได้พูดว่า ถ้าเจ้าให้ข้อมูลแบบนี้แก่ข้าตั้งแต่แรกก็จบไปนานแล้ว แล้วสิ่งที่ mark อยู่บนแผนที่นี้ก็คือ เมืองมังกรยักษ์อย่างนั้นเหรอ มันค่อนข้างไกลเลยนะเนี่ย เมืองมังกรยักษ์นั้นตั้งอยู่ศูนย์กลางของแผ่นดินใหญ่ ซึ่งระยะทางห่างออกไปจากที่นี่ 500 กิโลเมตรเลยนะ แถมการเดินทางไปด้วยเท้าเปล่านั้นอาจจะมีอันตรายรอบด้านก็เป็นได้ แต่การเช่าพาหนะเดินทางไปนั้นจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมาก แล้วข้าจะไปหาเงินมาจากที่ไหนกัน และอีกอย่างค่าอาหารและค่าที่พักก็ยังจำเป็นอีกด้วย ซึ่งเงินที่ข้ามีอยู่ตอนนี้ก็คือ เมื่อพูดจบพระเอกก็ได้ควักเหรียญทองออกมาจากกระเป๋าของเขา แล้วก็ได้คิดว่าแค่นี้มันคงไม่พอสำหรับการเดินทางและค่าที่พักหรอก ดังนั้นข้าจะต้องหาวิธีที่จะได้เงินมาในจำนวนมาก พระเอกก็ได้มองไปที่อาต้าและเขาก็ได้คิดอะไรบางอย่างออกในทันที แล้วภาพก็ได้ตัดมาในตอนกลางคืน ซึ่งพระเอกนั้นกำลังนั่งคิดอะไรบางอย่างอยู่ข้างกองไฟ แล้วแม่นางยีรูเซียงก็ได้เดินเข้ามา นางก็ได้มอบผลไม้ให้แก่พระเอก แล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้นั่งกินผลไม้อย่างอร่อยอร่อย แล้วจู่ๆอาต้าก็ได้ร้องขึ้นมาเสียงอย่างดัง จนทำให้พวกพระเอกนั้นต้องลุกแล้วรีบไปดูว่าเขานั้นเป็นอะไร ก็ได้เห็นกับอาต้าที่กำลังเสียใจอย่างมากเนื่องจากผลไม้ของเขานั้นเน่าเสีย โดยที่เขานั้นไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร พระเอกก็ได้บอกกับเขาว่าท่านก็รู้ว่ามันคือผลไม้รสเปรี้ยวก่อนที่มันจะสุกนั้นมันจะเป็นสีเขียวและเปรี้ยวมากจึงทำให้ผู้คนจำนวนมากที่จะนำมันไปขายนั้นจะเลือกแต่ผลสีเขียวอาต้าที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าผลไม้นี่ยิ่งมันสุกก็ยิ่งอร่อยไม่ใช่หรือยังไงกันแล้วผู้คนส่วนมากก็ชอบเลือกที่จะกินรสหวานไม่ใช่เหรอพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับกุมขมับเลยทีเดียวแล้วก็ได้อธิบายให้แก่อาต้าฟังที่เจ้าพูดมามันก็ใช่อยู่แต่การที่ผู้คนเลือกจะนำไปรับประทานนั้นพวกเขาจะเลือกแต่ลูกที่สุกส่วนเจ้าที่จะนำไปขายนั้นควรเลือกสีเขียวมากกว่าเพราะว่ามันจะเก็บได้นานและไม่เน่าเสียยังไงล่ะอาต้าที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเพราะเขานั้นสูญเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์แล้วอาต้าก็ได้วิ่งเข้ามากอดพระเอกพร้อมกับพูดว่าชินหยุนนี่เจ้าช่างเป็นคนที่รอบรู้จริงๆถ้าอย่างนั้นเจ้าสามารถช่วยข้าคนนี้ได้หรือเปล่าพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ผลักอาต้าออกไปแล้วเขาก็ได้คิดในใจว่าถ้าข้าจะช่วยเขาสักนิดสักหน่อยเพื่อหลอกให้เขาพาไปที่เมืองมังกรยักษ์มันก็ดูน่าจะโอเคนะแล้วพระเอกก็ได้คิดแผนการอันยิ่งใหญ่ของเขาได้สำเร็จเขาก็ได้เดินไปบอกกับอาต้าว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าเอาผลไม้ที่เหลือมาให้ข้าเดี๋ยวข้าจะเป็นคนจัดการเองแล้วเจ้าก็จะได้เงินทั้งหมดของเจ้าคืนกลับไปอาต้าที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อสิ่งที่พระเอกพูดสักเท่าไหร่แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทั้งสามกำลังทำการทดลองอะไรบางอย่างอยู่แล้วอาต้าก็ได้ถามกับพระเอกว่านี่เจ้าทำแบบนี้มันจะช่วยข้าได้อย่างนั้นเหรอแล้วพระเอกก็ได้บีบน้ำผลไม้เปรี้ยวใส่ไปในถังพวกนี้แล้วก็ได้บอกกับอาต้าว่าเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไปเดี๋ยวพวกเจ้าจะได้เห็นปาฏิหาริย์ที่ข้าได้สร้างขึ้นแล้วพระเอกก็ได้กดน้ำจากทั้ง3ถังที่เขานั้นได้สร้างขึ้นซึ่งน้ำแต่ละถังก็มีสีสันแตกต่างกันไปแล้วก็ได้เขย่าให้น้ำทั้ง3สีนั้นผสมเข้าด้วยกันเมื่อผสมเสร็จแล้วพระเอกก็ได้ลองให้อาต้านั้นเป็นคนชิมเขาก็ได้รีบจับยัดกรอกปากไปในทันทีพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับกุมขมับไปเลยทีเดียวแล้วก็ได้บอกกับอาต้าว่านี่เจ้าจะมาดื่มเครื่องดื่มนี้แบบที่เจ้าเคยดื่มไม่ได้หรอกนะเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้หยิบอีกแก้วให้แก่แม่นางยีหลัวเซียงแล้วนางนั้นก็ได้ค่อยๆดื่มทีละนิดอย่างอร่อยอาต้าที่เห็นอย่างนั้นเขาก็รู้สึกแปลกใจว่าสิ่งที่เขากินไปนั้นมันไม่ได้อร่อยถึงขนาดนั้นเลยนะแล้วพระเอกก็ได้บอกกับทั้งสองว่าสินค้าที่พวกเจ้าดื่มไปนั้นมันมีวิธีการกินอยู่พวกเจ้าค่อยๆจิบและชิมไปอย่างช้าๆเพื่อจะได้รับรู้รสชาติและความอร่อยของสินค้าชิ้นนี้แล้วสิ่งนี้ก็มีชื่อว่าน้ำบ่มสามสีอาต้าก็ได้พูดว่าสิ่งนี้มีชื่อว่าเครื่องดื่มน้ำบ่มสามสีอย่างนั้นเหรอฟังดูแล้วมันเป็นชื่อที่ล้ำยุคซะจริงๆแล้วราคาเครื่องดื่มนี้เจ้าจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่กันล่ะพระเอกก็ได้บอกว่าจะขายในราคา1เหรียญทองอาต้าที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากแล้วเขาก็ได้พูดว่านี่เจ้าจะตั้งราคาขาย1เหรียญทองเลยอย่างนั้นเหรอมันแพงแบบนี้แล้วใครจะมีปัญญาซื้อกันล่ะพระเอกก็ได้พูดว่าการจะขายของสิ่งนี้ได้จำเป็นต้องขายให้กับพวกกลุ่มคนรวยเท่านั้นเพราะสิ่งนี้จะทำให้เรานั้นได้กำไรอย่างมากแล้วพระเอกก็ได้คิดในใจว่าสิ่งนี้มันคือเหล้าสายรุ้งที่ข้าได้ผลิตขึ้นในชาติก่อนซึ่งข้านั้นสามารถขายมาได้1ขวด10เหรียญทองเลยแล้วถ้าข้าเพิ่มจำนวนสีสันไปถึง7หรือ9ก็จะสามารถเพิ่มราคาขึ้นไปได้อีกแต่ตอนนี้ข้าคิดแค่1เหรียญทองก็ถือว่าถูกมากแล้วอาต้าที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่เจ้าหมายความว่าสิ่งนี้สามารถขายได้ตั้ง1เหรียญทองเลยอย่างนั้นเหรอแบบนี้พวกเราก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะสิแล้วพวกเราจะรออะไรกันอีกล่ะพวกเรารีบไปขายกันดีกว่าแล้วพระเอกก็ได้บอกกับทั้งสองว่าพวกเจ้าอย่าเพิ่งรีบไปสินค้าของพวกเรานั้นพร้อมจำหน่ายอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านั้นพวกเราควรจะเตรียมบรรจุภัณฑ์และการตลาดเพื่อที่จะได้กระจายสินค้าได้ง่ายขึ้นดังนั้นอาต้าข้าจะให้เจ้าไปที่เมืองที่อยู่ใกล้ๆนี้ แล้วไปซื้อของที่อยู่ในรูปนี้สัก 200-300 ขวด อาต้าก็ได้ตกลงที่จะไปซื้อของสิ่งนี้ให้กับพระเอก แต่ว่ามันจำเป็นต้องใช้เหรียญทองอย่างมากในการซื้อ จึงทำให้อาต้านั้นรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก พระเอกจึงได้บอกกับเขาว่า ยิ่งวัตถุดิบที่ใช้ทำขวดเหล่านี้มีคุณภาพที่สูง ก็ยิ่งทำให้สินค้าของพวกเรานั้นมีคุณภาพมากขึ้น และยังสามารถเพิ่มราคาของสินค้าเราได้อีกด้วย เมื่อพูดจบทั้ง3ก็ได้ตกลงที่จะเริ่มทำธุรกิจขนาดใหญ่ของพวกเขา แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่อาต้าที่กำลังยกลังที่บรรจุขวดมาให้กับพระเอก ส่วนพระเอกนั้นก็กำลังเตรียมสินค้าเพื่อที่จะนำออกไปขาย แล้วแม่นางหยีหลัวเซียงนั้นก็ได้เป็นคนบรรจุลงไปในกล่อง แล้วในที่สุดทั้ง3ก็สามารถผลิตสินค้าจำนวนมากได้สำเร็จ และพร้อมที่จะนำออกไปขายสู่ตลาด พวกเขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก จากนั้นพระเอกก็ได้คิดในใจว่าต่อไปก็จะเป็นการขายสินค้าแล้วล่ะสินะ เมื่อชาติก่อนข้าจำได้ว่ามีหอการค้าของตระกูลโต้หมาน ข้าน่าจะนำสินค้าไปลองเสนอให้แก่พวกเขาดูก็แล้วกัน แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่หอการค้าของตระกูลโต้หมาน ซึ่งพวกพระเอกก็ได้เข้ามาเสนอสินค้าให้แก่พวกเขา แล้วแม่นางที่เป็นผู้นำของที่นี่ก็ได้พูดว่าข้าไม่คิดเลยว่าผู้ที่เข้ามาเยือนที่นี่จะมีอายุน้อยขนาดนี้ ข้าจะให้เวลาพวกเจ้า3 นาทีอธิบายจุดประสงค์ที่พวกเจ้ามาในครั้งนี้ แล้วข้าก็หวังว่าพวกเจ้าจะไม่ทำให้ข้านั้นเสียเวลานะ เมื่อนางพูดจบพระเอกก็ได้หยิบกล่องใบหนึ่งขึ้นมาวางบนโต๊ะ เมื่อเขาได้เปิดฝากล่องออกก็ได้มีไอเย็นพวยพุ่งออกมา แล้วข้างในก็ได้มีน้ำแข็งพร้อมกับเครื่องดื่มที่พระเอกได้ทำเอาไว้ จากนั้นพระเอกก็ได้หยิบเครื่องดื่มออกมา แล้วเขาก็ได้เปิดฝาขวดเทน้ำใส่ลงไปในแก้ว แล้วพระเอกก็ได้นำเครื่องดื่มนี้ให้ผู้นำของที่นี่ลองชิมดู นางก็ได้หยิบแก้วขึ้นมาแล้วก็ได้ลองชิม เมื่อนางได้ลองกินเครื่องดื่มนี้ลงไปก็ทำให้ตาของนางนั้นลุกวาวเลยทีเดียว แล้วก็ได้บอกกับพวกพระเอกว่าเครื่องดื่มนี่มันช่างอร่อยซะเหลือเกิน มันมีทั้งรสหวานหอมและความซ่าอยู่ในสิ่งเดียว แล้วนางก็ได้ถามพวกพระเอกว่าต้องการขายสิ่งนี้ในราคาเท่าไหร่กัน พระเอกของเราก็ได้เสนอในราคา1เหรียญทองเท่านั้น แม่นางตรงที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่า1เหรียญทองเลยอย่างนั้นหรือราคามันจะแพงเกินไปไหม พระเอกก็ได้อธิบายว่าทำไมเครื่องดื่มนี้ถึงได้ขายในราคา1เหรียญทอง เพราะว่าเครื่องดื่มนี้มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์สามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยและยังเป็นเครื่องดื่มแห่งยุคสมัยใหม่ ถ้าหากนำเครื่องดื่มนี้ไปใช้ในงานเลี้ยงชั้นสูงแล้วก็มันจะทำให้ผู้คนที่มาร่วมงานนั้นตกตะลึงเป็นอย่างมาก แม่นางตรงก็ได้ยิ้มออกมาแล้วถามกับพระเอกว่า แล้วตอนนี้พวกเจ้ามีเครื่องดื่มนี้เท่าไหร่กัน พระเอกก็ได้ตอบไปว่ามีทั้งหมด100ขวดที่พวกเรานั้นได้นำมาในวันนี้ แม่นางตรงก็ได้ตกลงที่จะซื้อขายกับพระเอกโดยนางนั้นให้ราคา3เหรียญทองต่อ1ขวด แต่พระเอกต้องบอกสูตรและวิธีการสร้างให้แก่นาง พระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้ตกลงที่จะทำการซื้อขายกับนาง หลังจากที่พวกพระเอกนั้นได้ตกลงซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็ได้เดินทางจากไป โดยที่เจ้าหมูยักษ์นั้นได้ลอยไปบนอากาศ แต่ในขณะเดียวกันนั่นเองอาต้าก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากว่าทำไมพระเอกถึงไม่ยอมขายให้นางทั้งหมด เพราะถ้าขายให้กับนางทั้งหมดก็จะได้ถึง900เหรียญทอง พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดปลอบใจอาต้าแล้วก็ได้บอกอีกว่าที่ข้าขายแค่100ขวดเพื่อใช้เป็นกุญแจเปิดทางเท่านั้น ส่วนผู้ซื้อที่ข้าจะขายให้จริงๆนั้นอยู่ที่เมืองมังกรยักษ์ต่างหาก เพราะถ้าพวกเราไปขายที่นั่นอาจจะได้ราคามากกว่า2เท่าก็ได้ อาต้าที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับหูผึ่งและดีใจเป็นอย่างมาก แล้วจากนั้นพวกพระเอกก็ได้รีบเดินทางไปที่เมืองมังกรยักษ์ ซึ่งพวกพระเอกนั้นก็ใช้เวลาเดินทางอยู่หลายวัน จนในที่สุดก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่เป้าหมายได้อย่างปลอดภัย แล้วพวกเขาก็ได้เริ่มมองหาทำเลเพื่อทำการค้าขาย ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ให้อาต้ากับแม่นางหยีลัวเซียง ไปโฆษณาตามสถานที่ต่างๆของเมือง แล้วได้ทำการขายเครื่องดื่มที่เหลือ ส่วนพระเอกนั้นก็จะได้เริ่มทำภารกิจค้นหาสมบัติในตำนาน มหาสมุทรสีฟ้าคราม ซึ่งเขาก็ได้คิดว่าสมบัติชิ้นนั้นน่าจะอยู่ที่นี่ ภายในร้านจินชินแห่งนี้ แล้วพระเอกก็ได้คิดในใจว่าเมื่อชาติก่อนข้าจำได้ว่ามีชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของร้านจินชินแห่งนี้ ได้พบพลั่วหลายอันที่ทำมาจากแร่อะดามันไทต์และที่นี่จะทำให้ข้านั้นสามารถทำภารกิจได้สำเร็จก่อนอื่นข้าจะต้องไปเอาพลั่วมาให้ได้ซะก่อน เมื่อพูดจบพระเอกก็ได้เปิดประตูเข้ามาในร้านแห่งนี้ แต่ภายในร้านก็ไม่เห็นมีใครเลย จึงทำให้พระเอกนั้นต้องเดินเข้ามาข้างในเพื่อที่จะได้หาเจ้าของร้าน แต่ในขณะเดียวกันนั้นเองก็ได้มีชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดของอัศวิน ยืนอยู่ด้านหลังของพระเอกแล้วเขาก็ได้พูดว่าเจ้าเข้ามาที่นี่มีอะไรอย่างนั้นเหรอพระเอกก็ได้หันกลับมาดูตามเสียงก็ได้เห็นกับชายคนนี้ แล้วพระเอกก็ได้ตกใจตะโกนร้องลั่นไปทั่วร้านเพราะคิดว่าชายคนนี้เป็นผีมาหลอกนั่นเอง แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทั้งสองกำลังนั่งพูดคุยกัน ซึ่งชายคนนี้ก็ได้บอกกับพระเอกว่านี่เจ้าจะตกใจอะไรขนาดนั้นข้าก็แค่ลองชุดที่ข้าเพิ่งทำเท่านั้นเอง พระเอกก็ได้คิดในใจว่าชายคนนี้คือใครกันแน่มาสวมชุดเกราะกลางวันแสกๆแบบนี้มันทำให้ข้ารู้สึกกลัวมาก จากนั้นพระเอกก็ได้ชี้นิ้วไปที่ผู้ชายคนนี้แล้วพูดว่าเถ้าแก่ข้ามาที่นี่เพื่อซื้อของอะไรบางอย่าง แต่ทำไมท่านถึงปฏิบัติกับข้าแบบนี้ มันทำให้ข้ารู้สึกกลัวมากๆเลยนะเถ้าแก่ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเด็กอย่างเจ้ามาที่นี่เพื่อซื้อของอย่างนั้นเหรอที่นี่ไม่ใช่ร้านขายของเล่นเด็กนะ ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้ชี้นิ้วไปที่ด้านหลังของเถ้าแก่เพราะว่าเขานั้นมาเพื่อที่จะซื้อสิ่งของที่อยู่ตรงนั้น เมื่อเถ้าแก่ได้มองไปก็ได้เห็นพลั่วที่ทำมาจากแร่อาดามันไทต์แล้วเขาก็ได้บอกกับพระเอกว่านี่เจ้าต้องการของสิ่งนั้นอย่างนั้นเหรอเจ้านั่นราคามันไม่ถูกหรอกนะ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ให้เถ้าแก่เสนอราคามาเลยเถ้าแก่ที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้ทำหน้าบึ้งตึง แล้วในเวลาต่อมาเขาก็ได้โบกมือให้กับพระเอกที่มาอุดหนุนร้านของเขา ซึ่งพระเอกก็ได้ซื้อสิ่งของจากร้านของเขาไปมากมาย แล้วพระเอกก็ได้เดินทางที่จะไปทำภารกิจต่อ ในขณะเดียวกันนั้นเถ้าแก่ร้านขายของก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่เขานั้นได้ขายของและได้เหรียญทองมาจำนวนมาก แล้วในระหว่างนั้นเองก็ได้มีชายสวมหน้ากากเข้ามาในร้านเพื่อมาซื้อพลั่วที่ทำมาจากแร่อาดามันไทต์แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่พระเอก ซึ่งเขานั้นก็ได้เดินทางไปยังจุดหมายที่ระบบนั้นบอกเอาไว้ พระเอกที่ได้เดินทางมาไกลเขาก็รู้สึกเหนื่อยแล้วได้นั่งพักเขาก็ได้คิดในใจว่าเจ้าระบบมันต้องพังแน่ๆเลยข้าเดินทางมาตามแผนที่ที่บอกไว้แล้วนะ แต่ทำไมถึงยังไม่เจอสักที แล้วตอนนี้ข้าก็รู้สึกเหนื่อยมากๆเลย แต่ในขณะนั้นเองก็ได้มีใครบางคนที่กำลังพยายามขุดหินอยู่เอกที่ได้ยินเสียงก็ได้เกิดความสงสัยว่ามันเป็นเสียงของอะไรกันแน่ เขาจึงได้รีบวิ่งตามเสียงนั้นมาก็ได้เจอกับชายอ้วนที่กำลังขุดอะไรบางอย่างอยู่ พระเอกจึงได้รีบวิ่งเข้าไปหาชายคนนี้พร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือ แล้วได้บอกกับเขาไปว่าช่วยข้าด้วยน้องสาวของข้ากำลังจะสิ้นลมหายใจ ชายอ้วนที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่านี่เจ้าเป็นใครทำไมถึงได้มาล้อเล่นกับข้าแบบนี้ พระเอกก็ได้บอกกับเขาว่านี่ท่านไม่ใช่พี่ชื่อตัวอย่างนั้นเหรอ ชายอ้วนก็ได้พูดว่าชื่อตัวคือใครกันข้าไม่รู้จักเลย พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่ท่านไม่ใช่พี่ชื่อตัวอย่างนั้นหรอกเหรอแล้วท่านเป็นใครกัน แล้วพระเอกก็ได้ดูสิ่งที่ชายอ้วนนั้นกำลังขุดอะไร ซึ่งมันก็คือหัวไชเท้าผลึกนั่นเอง แล้วชายอ้วนก็ได้หยิบหัวไชเท้าออกมาและได้บอกกับพระเอกว่านี่เจ้าคงไม่คิดที่จะมาแย่งหัวไชเท้าของข้าหรอกนะ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ปฏิเสธในทันที จากนั้นชายอ้วนก็ได้เดินจากไป พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเพราะสิ่งที่เขาเห็นนั้นคิดว่ามันจะเป็นมหาสมุทรสีฟ้าครามนั่นเองหลังจากที่พระเอกได้ออกตามหาจนทั่วแถวนี้เขาก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้แต่ในระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างซึ่งก็ได้มีชายสองคนที่กำลังจะขุดหินสีแดงก้อนหนึ่งพระเอกที่ได้รีบวิ่งตามเสียงมานั้นก็ได้เห็นกับก้อนหินสีแดงจึงได้คิดว่าสิ่งนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่เขานั้นกำลังตามหานั่นเองแต่ว่าชายสองคนนั้นกำลังจะขุดหินก้อนนี้อยู่พอดีพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบกระโดดเข้ามาขัดขวางพวกเขาเอาไว้จนทำให้ชายคนนี้นั้นตกใจเป็นอย่างมากจนเกือบที่จะฆ่าพระเอกไปซะแล้ว แล้วชายคนนี้ก็ได้ถามกับพระเอกว่าหินก้อนนี้นั้นมีความสำคัญกับเขาอย่างนั้นเหรอพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้โกหกพวกเขาไปว่าหินก้อนนี้นั้นมีความสำคัญกับพ่อเขาเป็นอย่างมากจึงอยากจะได้หินก้อนนี้ไปสร้างเป็นงานศิลปะชั้นเลิศพวกเขาที่ได้ยินอย่างนั้นก็ยอมยกก้อนหินก้อนนี้ให้กับพระเอกแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้เดินจากไปพระเอกก็ได้ขอบคุณพวกเขาเป็นอย่างมากแล้วพระเอกก็ได้คิดในใจว่าในที่สุดข้าจะทำภารกิจได้สำเร็จสักทีในระหว่างที่พระเอกกำลังมองทั้งสองเดินจากไปนั้นเขาก็ได้คิดในใจว่าโชคยังดีที่ข้านั้นได้มาทันเวลาถ้าไม่อย่างนั้นพวกเขาทั้งสองอาจจะโดนคำสาปจากมหาสมุทรสีฟ้าครามก็ได้ซึ่งข้าหวังว่าพวกเขาทั้งสองนั้นจะมีความสุขจากนี้ตลอดไปหลังจากที่ทั้งสองนั้นได้เดินจากไปไกลแล้วพระเอกก็จะได้เริ่มทำภารกิจของเขาซึ่งเขานั้นก็ได้มองดูรอบๆว่ามีใครแอบอยู่แถวนี้หรือเปล่าเมื่อไม่เห็นมีใครแล้วพระเอกก็ได้เอาพลั่วของเขาออกมาจากนั้นก็ได้เริ่มขุดหินก้อนนี้ในทันทีหลังจากที่พระเอกได้ขุดหินก้อนนี้อยู่เป็นเวลานานเขาก็รู้สึกได้ว่าหินก้อนนี้นั้นมันแข็งซะเหลือเกินแต่ถึงยังไงพระเอกก็ต้องการที่จะขุดหินก้อนนี้ต่อไปแล้วพระเอกก็ได้จับพลั่วให้แน่นกว่าเดิมแต่ในเวลาเดียวกันนั่นเองตรงที่พระเอกได้จับพลั่วอยู่นั้นก็ได้มีละอองแสงเล็กๆน้อยๆปรากฏออกมาแต่พระเอกนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วได้ทำการขุดหินก้อนนี้ต่อโดยที่เขานั้นได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีในการขุดหินก้อนนี้อย่างต่อเนื่องจนในที่สุดพระเอกก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างแล้วเขาก็ได้รีบโยนพลั่วทิ้งในทันทีและได้เดินเข้ามาดูใกล้ๆว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วเขาก็ได้หยิบมันออกมาพร้อมกับพูดว่าสิ่งนี้น่ะเหรอคือมหาสมุทรสีฟ้าครามแสงและสีของมันช่างสวยซะเหลือเกินแล้วในระหว่างนั้นระบบก็ได้แจ้งเตือนกับพระเอกซึ่งการที่จะทำให้ภารกิจสำเร็จได้นั้นจำเป็นจะต้องใช้พลังงานเป็นอย่างมากเมื่อพระเอกได้รู้อย่างนั้นแล้วเขาก็รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากแถมระบบยังมาอัปเกรดอีกต่างหากแล้วพระเอกก็ได้พูดว่ามหาสมุทรสีฟ้าครามชิ้นนี้มันมีแสงสว่างจ้ามากเลยแต่ถ้าคนอื่นมาเห็นเข้ามันอาจจะทำให้ข้านั้นเดือดร้อนก็ได้แต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้มีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกจนทำให้เขานั้นได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากแล้วเลือดของพระเอกนั้นก็ได้กระเด็นไปโดนสมบัติมหาสมุทรสีฟ้าครามแล้วสมบัติชิ้นนี้ก็ได้ร่วงลงไปอยู่บนกองหญ้าส่วนพระเอกที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีนั้นเขาก็ได้ลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถแล้วเขาก็ได้พยายามที่จะลุกขึ้นมายืนแต่อาการบาดเจ็บของพระเอกนั้นมันแสนสาหัสซะเหลือเกินส่วนคนที่เข้ามาลอบโจมตีพระเอกนั้นก็คือชายที่สวมหน้ากากคนนี้นี่เองซึ่งเขานั้นต้องการที่จะแย่งมหาสมุทรสีฟ้าครามจากพระเอกไปก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ